ต่อนะครับ องคมนตรีเชิญถุงสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนองคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัย องคมนตรีได้กล่าวให้ทุกภาคส่วน ราชการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึงโดยเฉพาะการซ่อมแซมระบบประปาและอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งที่ได้รับความเสียหาย
จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีมอบถุงสิ่งของพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุง และถุงสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 262 ถุง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ในการนี้ได้มอบถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 200 ถุง และสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 10 ถุง ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ส่วนถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคอีก 800 ถุง และสิ่งของพระราชทาน ถุงสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กอีก 252 ถุง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายอำเภอจะเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป
จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับอิทธิพลของพายุคาจิกิโดยเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากช่วงวันที่ 26-29 สิงหาคม 2568 และเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ได้เกิดเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอขุนยวม และอำเภอแม่เสรียง มีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม 27 ตำบล 110 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 7,231 ครัวเรือน มีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง 18 หลัง บ้านเรือนเสียหายบางส่วน 158 หลัง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย มีผู้เสียชีวิต 2 ราย และผู้สูญหาย 1 ราย พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย 1,468 ไร่ บ่อเลี้ยงปลาได้รับความเสียหาย 96 บ่อ มีสัตว์ที่ตายและสูญหาย 686 ตัว นอกจากนี้มีถนนสายหลัก 2 สายทาง ถนนสายรอง 4 สายทาง สะพาน 1 แห่ง อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยโป่ง โรงเรียน 4 แห่ง และศาสนสถาน 4 แห่งได้รับความเสียหายด้วย จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้สูงอายุที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน 5 ครัวเรือน ในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลผาป่อง ทางนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัด อาทิจัดสรรเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน บริการน้ำอุปโภคบริโภค แจกจ่ายถุงยังชีพ ประกอบเลี้ยงอาหารปรุงสุก ดำเนินการซ่อมแซมทั้งระบบไฟฟ้า ประปาการสื่อสารและคมนาคม เพื่อให้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว รวมทั้งดูแลเยียวยาสภาพจิตใจของประชาชนที่บ้านเรือนเสียหายให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ